ตลอดเวลาที่อยู่ในโลกของการทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน ผมทำมาแล้วหลายหน้าที่ อยู่มาแล้วก็หลายบริษัท โลกการทำงานแบบนั้นสัญญาว่าจะให้ความมั่นคง จะให้โบนัส จะขึ้นเงินเดือน เลื่อนขั้น แล้วก็สัญญาจะให้อะไรล่อใจอีกตั้งหลายอย่าง แต่โลกของคนว่างงานล่ะ ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่า สภาพกิ๊กก๊อกในโลกแบบนั้นเนี่ยจะมีปัญญาให้อะไรกับใครได้ มันไม่ได้เสนออะไรสักอย่างที่โลกใบแรกสัญญาจะให้ เสนอมาอย่างเดียว อิสรภาพ
ชื่ออะไร
เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นครับ
อะไรก็ได้
พานุมาตรทอง
เสียงให้มันดังๆกว่านี้ได้ไหมฮะ
พานุมาตรทองคณากุลที่บ้านเรียกน้องเต้ยครับ
เออ ทำไมต้องเอากระบองเพชรมาสมัครงานด้วยครับ
มีอยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจดีครับ มันดูผ่อนคลายครับขออนุญาตวางไว้ข้างๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ลาออกบ่อยมากคุณภานุมาศ จากประวัติการทำงานของคุณ ทำงานมา5 ปี ลาออกไป7 แห่ง สนุกนักหรือยังไงคะ
คือแรกๆก็ไม่สนุกหรอกครับแต่ว่า <laughs> พอทำบ่อยๆมันก็ สนุกดีเหมือนกัน
ไม่ตลกนะ
เอาว่าตอนแรกๆนะครับ ก็มีความฝันเหมือนกับคนทำงานหนุ่มสาวทั่วไปครับคืออยากประสบความสำเร็จในการทำงานมีเงินเดือนสูง มีรถหรูๆไว้ขับอยากมีความมั่นคงในการทำงานแต่พอทำงานไปสักพักนึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าภาพฝันแบบนั้นมันอยู่ห่างไกลเหลือเกินครับ คือลำพังแค่เหนื่อยกับการเดินทางในแต่ละวัน เหนื่อยกับการทำงานกับคน ภาระรับผิดชอบที่แบบว่า น่าเหนื่อยหน่าย มันทำให้เหลือแค่ว่า ทำงานให้ จบไปวันๆก็พอใจแล้ว โลกการทำงานออฟฟิศที่เคยสัญญากับผมว่าจะให้ความมั่นคงปลอดภัยอ่ะ มันไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยที่ผมต้องการนะแบบนี้ จริงอยู่วิชาการทำมาหากินเนี่ยมันเหมือนเป็นวิชาบังคับวิชาหนึ่งที่เราต้องสอบให้ผ่าน แต่ตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็มีตั้งหลายวิชาที่เรา ละเลยไม่ได้ มันมีวิชาความสุขวิชาผจญภัย วิชาดูแลพ่อแม่ วิชาทำเพื่อส่วนรวม ซึ่งไหนๆมีโอกาสได้มาลงเรียนในโลกนี้ทั้งทีเนี่ยถึงไม่ถึงขั้นได้เกียรตินิยมนะแต่ผมก็ต้องสอบผ่านทุกวิชาให้ได้
สอบผ่านด้วยการว่างงานเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เออไม่ทราบว่าลาออกครั้งสุดท้ายเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี49ก็ ว่างงานมา6 ปีแล้วครับ
เออเป็นคนว่างงานนี่มันดียังไงเหรอครับ
ตอบช้าเหลือเกินลงไปวิดพื้นเดี๋ยวนี้เลย
ก็ เป็นคนว่างงานก็ไม่ต้องเสียภาษีครับเพราะว่า รายได้เราไม่ถึงเกณฑ์นะครับแล้วก็ เราไม่ต้องกลัวเพื่อนร่วมงานจะนินทาเราอีกต่อไปเพราะว่า ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องแบบด้วยครับ และอย่าว่าแต่ไม่ใส่เครื่องแบบครับไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านก็ยังได้นะครับแล้วก็ อ๋อ เคยสังเกตพวกตามโรงหนังวันพุธไหมครับที่มีป้ายโฆษณาขึ้นบอกว่าใครมาดูวันพุธตอนบ่ายลดราคา80 บาทครับเมื่อก่อนผมก็สงสัยนะครับมันใครมันจะว่างไปดูเวลานั้นนะครับ ซึ่งพอเราไปเป็นคนว่างงานเราเข้าใจแล้วว่า เขาลดให้คนอย่างเรานั่นเองนะครับซึ่งก็ดูบ่อยจนสะสมแต้ม เล่นโบว์ลิ่งฟรีได้ครับวันนี้ก็เอามาฝากทุกท่านนะครับก็แบ่งกันครับแบ่งกันครับ
ค่ะ
โทษนะครับคือพอเรามีเวลาว่างเนี่ยเราก็เอาไปใช้ชีวิตได้ลงรายละเอียดได้มากกว่าเดิมไปใส่ใจในสิ่งที่เราควรจะใส่ใจซึ่ง พอเรามีเวลาว่างเนี่ย เราสามารถเอาไปทำสิ่งที่เราชอบได้มันดีสุดๆไปเลยครับ ในโลกของเกมนี่ไม่มีใครสู้ผมได้ครับ อย่างเกม Winning นะครับผมเล่นจนสามารถสะสมนักเตะหัวโล้นจากทั่วโลกมาอยู่ในทีมผมได้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดีกว่าว่าผมทำยังไงสนุกมากๆเลยครับ
เออเออโทษนะ แล้วทำอะไรนอกจากเล่นเกมบ้างอะคะ
นอกจากเล่นเกม ก็อยู่เฉยๆครับอยู่บ้านเฉยๆ
อยู่เฉยๆเหรอ นี่คุณจะบอกผมว่า6 ปีที่ผ่านมาคุณอยู่บ้านเล่นเกมแกอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่าให้ต้องด่ามันมากกว่านี้นะ
คือ ผมเข้าใจดีครับว่า <laughs> ชีวิตไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับคือก็ไม่ ได้ตัดสินใจบุ่มบามออกมาว่างงาน แค่ทีเดียวครับ มันเป็นคำถามที่เราต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าออกไปแล้วเราจะอยู่ยังไง เพราะไม่อย่างนั้นเราก็อยู่ทำงานแบบเดิมไม่ดีกว่าใช่ไหมครับมีเงินเดือนให้ใช้ทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่อยากอยู่แบบนั้นเพราะว่า เรามีความฝันของเราที่จะไปสู่เป้าหมายแล้วก็ เราไม่ได้อยากอยู่แบบนั้นเท่านั้นเอง
ทุกคนก็ฝันแบบนี้แหละ แล้วมันจะอยู่จริงๆยังไง โอ้ยมันลำบากนะคะเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ความคิดมันเริ่มจากความคิดง่ายๆแบบคนที่แบบไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางการเงินอะไรเนี่ย เราก็คิดขึ้นมาว่า ถ้าสมมติไม่ต้องไปทำงานเลยนะครับแล้วก็มีเงินเนี่ยเข้าบัญชีเราทุกเดือนเป็นเงินที่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยถามว่ามันจะเป็นยังไง ถามได้มันก็เจ๋งมากๆเลยครับเราจะได้ไม่ต้องเอาเวลาไปหาเงิน เอาเวลาที่ไม่ต้องไปหาเงินแล้วน่ะมาทำในสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตของเรา ซึ่งการจะไปจุดนั้นได้เนี่ยเริ่มต้นคงต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งก่อนซึ่งถ้าเปรียบไปเนี่ย มันก็เหมือนการเป็นเจ้าของฝูงวัวสักฝูงหนึ่ง ซึ่งไอ้ฝูงวัวที่ว่าเนี่ยมันก็จะให้นมให้เนื้อแล้วก็ออกลูกออกหลานให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยแรงกับมันมาก ซึ่งวิธีการแรกเนี่ยที่ผมทำก็คือว่า เราต้องเลือกทำงานกับบริษัทที่พัฒนาตัวเราพร้อมๆกับการที่ตัวเราก็ทำตัวให้คู่ควรกับการได้ค่าตอบแทนที่มันยุติธรรมมันจะได้เงินที่จะเริ่มต้นสะสมก้อนแรกเนี่ยใหญ่หน่อย ทีนี้เนี่ยก็ประหยัดนะครับซึ่งเข้าใจดีว่าการประหยัดในยุคสมัยที่คนเขานิยมความหรูหรากันมันไม่ง่ายหรอกแต่ว่า เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราเราต้องอดทนนะครับ ซึ่งพอได้เงินมาสักก้อนหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ความสนุกจะเกิดขึ้นแล้วครับผมเรียกมันว่าวิชาเลี้ยงเงินนะครับ ซึ่งการเอาเงินไปทำงานเนี่ยมันก็มีในหลายๆวิธีนะครับซึ่ง ถ้าเกิด รับความเสี่ยงได้มากหน่อยเราก็อาจจะเอาลงทุนในหุ้นนะครับถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็มีได้ตั้งแต่ฝากออมทรัพย์ฝากประจำซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนพันธบัตรรัฐบาล ก็ซึ่งเมื่อรวมๆกันนะครับผมเลือกลงทุนในหลายๆแบบเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาในบัญชีเราแบบนี้นะครับ
ซื้อหุ้นเหรอ ซื้อหุ้นยังไงให้รวยวะปั่นหุ้นเหรอ รู้ไหมผมเพิ่งเสียเป็นสิบสิบล้านเนี่ยฮะ
ครับไม่ใช่ปั่นหุ้นนะครับก็ สำหรับเรื่องหุ้นเนี่ยผมก็เลือกลงทุนแบบคนที่เงินไม่ค่อยเยอะมากนะครับคือ เราเน้นแบบลงทุนหุ้นที่มีคุณค่านะครับ โดยการซื้อเนี่ยเราก็ เลือกซื้อเหมือนเวลาเราเลือกลงทุนในธุรกิจที่ดีครับแล้วก็ แบบว่า มองตัวที่ มีปันผลต่อเนื่องซะหน่อย แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราพอมองเห็นว่าเขาค้าขายอะไรแล้วก็เห็นว่ากิจการไปได้ด้วยดีแล้วก็ซื้อให้ตรงจังหวะถูกช่วงนะครับ
เพราะนี่คุณหาผมโง่เฮ้ยมันหาว่าเราโง่เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเปล่าไม่บอกแค่บอกให้รอบคอบนิดนึงก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับอ๋อคืออย่างนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผมเคยอ่านเจอครับมันมีหนังสือได้อธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับนิยามความร่ำรวยครับ เขาบอกว่าความรวยเนี่ยมันคือความสามารถในการเติมเต็มความต้องการนะครับซึ่งจากประโยคนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับแยกออกเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนที่เติมเต็มนะครับกับส่วนที่แบบว่าความต้องการซึ่ง ถ้าสมมุติเราอยากมีชีวิต สุขสบาย มีความสุขนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มในส่วนที่เป็นความสามารถในการเติมเต็มก็ได้นะครับเรามาลดความต้องการของเราลงเนี่ยบางทีชีวิตก็มีความสุขได้นะครับ
เฮ้ย บ้าบอที่สุดเนี่ย ถ้าคิดกันแบบเนี่ยแล้วใครมันจะไปทำงาน
ก็ยังไม่จบครับเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงครับคือปีหนึ่งที่ว่างงานนะครับมันก็โอเคครับก็สบายดีครับมีเงินให้ใช้ได้ไม่ลำบากนะครับแต่ว่า พอมีเวลาเยอะๆเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าสิ่งที่ผมใช้ชีวิตเผาผลาญไปอย่างไร้ค่าเนี่ยคือผมทิ้งเวลาตัวเองไปเปล่าๆในที่สุดผมก็รู้ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบแต่ปัญหามันอยู่ที่คนทำงานอย่างผมเองที่ไม่สามารถจัดการกับระบบได้ คนทำงานคนอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยเขาสามารถจัดการเวลาจัดการเรื่องงานแล้วก็สามารถก้าวหน้าในวิชาชีพได้ และยิ่งพอผมถอยห่างออกมาเป็น คนที่ทำงานไร้สาระอยู่ที่บ้านเนี่ย มันยิ่งเหมือนกับโดนคนอื่นเขาทิ้งห่างออกไปทุกที แล้วผมก็รู้สึกแย่มากครับ ว่างงานอยู่หลายปีเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าไปเลี้ยงรุ่นกับเขาแล้วไม่อยากไปเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จไปถึงไหนกันแล้ว แต่ผมไม่อยากแพ้นะครับ ผมอยากจะชนะอะไรกับเขาบ้างเหมือนกันผมมีคนที่ผมรัก ผมอยากให้พ่อแม่ภูมิใจกับผมบ้าง ซึ่งพอตัดสินใจว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเราก็กลับมาดูตัวเรานะว่าเราทำอะไรได้บ้างซึ่ง มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ ก็ไม่ได้ทำแล้วดีหรอกแต่ว่าเราชอบตัวเองเวลาได้ทำมัน ซึ่งก็คือการเขียนหนังสือ แต่เคยเลิกมาหลายปีก่อนแล้วครับตอนนั้นเขียนมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเขียนมาแล้วก็โดนดูถูกดูแคลน ตอนนั้นก็ได้การให้กำลังใจจากคนที่รักจนทำให้รู้สึกว่าอยากจะมาเขียนอีกครั้งหนึ่ง คำนั้นก็ สามารถทำให้เราชนะคำปรามาสต่างๆมาได้มาจนถึงบัดนี้นะครับคำนั้นก็คือว่า กูยังไม่เก่งหรอกแต่กูพัฒนาได้ หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาเวลาที่มีทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทกับการเขียนหนังสือ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับผมมีความสุขมากเลยที่ได้ทำอย่างนั้น แล้วก็มันให้บทเรียนสำคัญบทเรียนหนึ่งของผมก็คือว่า อิสระเนี่ยมันไม่ใช่การที่เรามีเวลาว่างแล้วก็ทำตามใจตัวเองไปเรื่อยเปื่อย แต่อิสรภาพที่แท้จริงอ่ะ มันคือการที่เรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ปรารถนา การทำตามความฝันของตัวเองนะครับ มันอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ผมว่ายังไงก็เหนื่อยน้อยกว่ารับใช้ความฝันของคนอื่น ที่ผ่านมาผมอาจจะเสียเวลาไปมากมายกับการลองผิดลองถูกแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเลื่อยเปื่อยภาษาคนว่างงานนะครับ แต่มันไม่สูญเปล่าเลยนะครับที่มันให้บทเรียนสำคัญบทเรียนนี้กับผมแล้วก็มันมีค่ามากๆเลยครับ
เอาละ ผมก็สัมภาษณ์คุณมาพอสมควรแล้วนะ เพื่อไม่ให้ชีวิตคุณต้องมีปัญหาอีก ผมตัดสินใจแล้ว ว่า
ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะทำงานแบบไหนจะเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นฟรีแลนซ์หรือจะเป็นคนว่างงานโดยสมัครใจ เราเลือกที่จะอยู่บนโลกโดยไม่สนใจเงินทองไม่ได้หรอกครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมันยังมีวิชาอื่นนอกจากวิชาการทำมาหากินอีกตั้งหลายวิชา การลาออกจากออฟฟิศของผมมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอก สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือการได้เลือกทำในสิ่งที่ผมรักจริงๆ และนั่นน่ะคืออิสรภาพที่ผมได้ใช้ชีวิตในแบบที่ผมต้องการ